สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีครับเอยเออถูกแล้วสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับว่าวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ มาปั๊มนะครับกับน้องผมอีกสองคนนะครับเห็นในเซิร์ฟไหมครับ ใช่ครับผมจะเล่นกับน้องผมนะครับ ไม่สวันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ นี่อ๋อผม ผมผมยังเป็นโครงกระดูกนะครับหน้าผมผมเป็นอันนี้ นะ นั้นนั้นผมขอไปแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับ แต่ว่าผมขอไปแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับทุกคนทุกทุกคนทุกคนน่าจะรับได้เนาะ ผมผมหน้าหน้าผมขอไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับ เอ้ยแต่ผมสนุกแต่ผมจะฆ่าน้องผมก่อน นั้นผมขอนะผมขอไปแต่งตัวใหม่ก่อนนะครับ กลับมาอีกรอบนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลืมนะครับผมว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับกา ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องคำว่าเบคอนสุดแจ๋วนะครับ เบคอนสุดแจ๋วจะลุยฟตาม ไอ้อะผมต้องชนะน้องๆผมให้ได้นะครับน้องผม นี่ครับน้องผมอยู่ในเซิร์ฟเลยนะครับ น้องผมได้อยู่ที่ไหนน้องผมอยู่ในเซิร์ฟ ใช่ครับด่านนี้ผมโคตรชอบมันได้เหรียญ อุ้ย ฮ่า เสียงผมเสียงอะไรพวกนี้แปลแปลว่าผมหายแล้วนะครับ อันนี้เสียงอันนี้เสียงผมจะเข้มหน่อย I am good I am Shadow เอ้ยไม่ใช่ Shadow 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 โอ้ฮ่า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  น้องวันนี้ผมจะคุยกับน้องนะครับ น้อง ที่ จะได้ชุดไม่ใช่จะได้ เฮ้ยน้องเวน เออ เออ มาครับตานี้ไม่ใช่แล้วครับวันตอนนี้ผมจะฆ่าน้องผมแล้วนะน้องน้องเจ๊ต้องตายดุนทูลนทอเลยจ้า โย โยโย่ โย่ what's up boy พ่อหนุ่มเฮดี น้องผม ไม่รู้ว่าน้องผมจะออกไหมนะครับ ความจริงน้องผมมีสองคนนั่นแหละแต่น้องอีกคนหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยอะ น้องคนนี้นี่มันไม่เข็ดจริงๆ ว้า น้องคนนี้ไม่เข็ดอะ ไม่เข็ด ไม่เข็ดจริงๆ ดีกุดไอเหล็กเป็ด เริ่มทนไม่ไหวกับน้องผมแล้วน้องผมน้องผมมันน้องผมมันโคตรกวนเลย เฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว ไอ้นี่มันจะไล่ฆ่าผมครับน้องผมจะไล่ฆ่าน้องผมไล่ฆ่าผมอยู่ครับช่วยผมด้วยใครได้ช่วยผมด้วยครับ แต่ว่าตอนตอนท้ายคลิปใครอยากมาเล่นกับผมผมผมจะผมจะให้ชื่อตอนท้ายคลิปนะครับ ให้ชื่อมาให้ชื่อ อ่าตอนผมเล่น Toilet Tower Defense กับน้องผมผมผมก็นี่นะครับผมก็จะจะอะไรวะ จะก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ อย่า น้องผมนี่มันไม่เข็ดจริงๆ อืม อ่า วันนี้ วันนี้จบคลิปกันแค่นี้นะครับวันนี้จบคลิปกันแค่นี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับไอ้น้องช่วยด้วยช่วยผมดิ บ๊ายบายนะครับ